ค่ะ มาดูธนบัตรก่อนแล้วกันเนาะ รวมทั้งสิ้นอ๋อธนบัตรค่ะ4ใบ8ใบ10ใบ4ใบ8ใบ10ใบก็จะมีธนบัตรอะไรบ้างธนบัตรใบละ70บาทธนบัตรที่ระลึก70บาทแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีปกค่ะไม่มีปกมาแบบนี้เนาะ แลกได้เท่าหน้าแบงค์เท่านั้นนะคะถ้าไม่มีแผ่นพับมา ธนบัตรที่ระลึก ชนิดราคา70บาทเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีแผ่นพับมานะคะไม่มีปกมา ลักษณะแบบนี้ไม่มีปกไม่มีแผ่นพับ แลกได้เท่าหน้าแบงค์เท่านั้นและถ้ามีแผ่นพับมีปกมาจะได้เพียง75บาทเท่านั้นนะคะอันนี้จะไม่เป็นราคาราคาจะไม่สูงราคาไม่แพงเลยนะคะราคาถูกมากๆค่ะ ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา70บาทค่ะที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส ฉลองสิริราชสมบัติครบ70ปีค่ะเมื่อ วันที่9เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2559เนี่ยค่ะ ที่เราเรียกกันว่าแบงค์70แบงค์70บาทแนวตั้งนะคะ แบงค์70เขาจะมีแบบเดียวแหละมีด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นธนบัตรที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะแต่เขาไม่นิยมไปใช้กันหรอก ทุกคนเขาก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ธนบัตรค่ะธนบัตรราชินีชนิดราคา100บาทแล้วก็จะมี เป็นปกเป็นไม่ใช่ปก เป็นกระเป๋าเป็นถุงผ้าไหมหลายคนจะจำได้เนาะเพราะรุ่นนั้นเขาส่งเสริมงานศิลปาชีพ ศิลปาชีพพิเศษบางไทรอะนะคะเขาส่งเสริมทุกอย่างเขาจะออกมาแบบใช้ เอามารวมกับงานของศูนย์ศิลปาชีพอย่างเช่นงานผ้าไหม อันนี้ก็ปกเขาไม่ใช่ซองเขาจะเป็นกระเป๋าผ้าไหมแล้วก็จะมี เฟรมที่ตั้งอะค่ะ มีที่ตั้ง นะคะแบบนี้นะคะได้110บาทค่ะไม่มีปกไม่มีแผ่นพับนะคะรับซื้อ110บาทถ้ามีปกมีแผ่นพับก็120บาทเท่านั้นค่ะไม่ได้เยอะนะคะราคาไม่ได้สูงไม่ได้สูงเหมือนกับ ที่เราจองมานะตอนจองมานะโหราคาสูงมากณปัจจุบันราคาได้เท่านี้ค่ะไม่มีปกไม่มีแผ่นพับรับซื้อ110บาทแต่ถ้ามีปกมีแผ่นพับรับซื้อ120บาทเท่านั้นค่ะ ธนบัตรชนิดราคา100บาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษา6รอบวันที่12สิงหาเดือนสิงหาค่ะพุทธศักราช2547ค่ะ7รอบราชินีด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ด้านหน้านะคะรัฐบาลไทยชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยราชินียืนองค์เดียวสวยงามค่ะสวยจริงๆรุ่นนี้สวยมาก นะ